สวัสดีครับทุกคนใช่นะฮะมันมีสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าแมวอยู่ตรงนี้นะฮะใช่มันเป็นแม่แมวใช่นะฮะผมเห็นว่ามันเหนื่อยผมก็เลยมันหนาวด้วยไงวันนี้เป็นวันที่หนาวแล้วผมเห็นว่ามันเหนื่อยมันก็เลยนอนแบบขดใช่ไหมทีเนี้ยสิ่งที่กูทำคืออะไรกูเอาผ้ามาให้มันฮะเอาผ้ามาห่มให้มันแล้วสิ่งที่มันเป็นคือเป็นอะไรคือมันก็รำคาญผ้ากูกูขอโทษกูขอโทษที่ทำให้มึงรำคาญกูเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่น่าเกิดมาเลยมึงควรสมควรได้พักแล้วกูก็มากวนมึงอีกรอบแล้วเนี่ยกูขอโทษกูควรตายด้วยกันเอาไม้ของตัวเองโยนปักหน้าตัวเองใช่ใช่เมื่อวานนะครับไม้ตรงเนี้ยมันโยนไปแล้วมันก็ปักแบบว่ามาปักตรงไม้ไผ่ด้วยปักแล้วปักค้างอะทุกคนที่ว่ามันนินจาสุดยอดไปเลยกูนี่เก่งจริงๆอ่ะกูด่าตัวเองแล้วกูก็ชมตัวเองกูเป็นไบโพล่าชัดๆเลยใช่นะกูขอโทษ I'm sorry okay I'm sorry I'm sorry I'm not gonna disturb you anymore okay you don't want some oh you scared of it I'm sorry I'm sorry I'm sorry.